ย้อนกลับไปฤดูร้อนช่วงปี สองพันสี่ สโมสรเชลซีภายใต้ยุคใหม่ของมหาเศรษฐี โรมันอับราโมวิช และผู้จัดการทีมจอมโอหังอย่างโจเซ่ มูรินโญ่กำลังมองหากองหน้าที่จะมาเป็นรากฐานของทีม มูรินโญ่เดินไปบอกเจ้าของสโมสรว่าไม่ต้องดูใครทั้งนั้น ผมจะเอาคนนี้ Didier Drogba ในตอนนั้นดร็อกบาไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ของโลก เขาเป็นกองหน้าของมาร์เซย์ที่เพิ่งจะมาดังตอนอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งถือว่าช้ามาก แฟนบอลและนักข่าวต่างวิจารณ์ว่าจ่ายเงิน ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ไปกับกองหน้าที่เพิ่งดังได้ปีเดียว ช่วงปีแรกของดร็อกบาในอังกฤษเต็มไปด้วยเสียงด่า เขาถูกมองว่าเป็นกองหน้าที่ขี้พุ่ง ล้มง่าย และดูเหมือนจะปรับตัวกับความดิบของฟุตบอลอังกฤษไม่ได้ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือดร็อกบาเป็นคนที่ทำงานหนักกว่าใคร เขาเข้ายิมจนร่างกายกำยำขึ้น เขารับคำด่ามาเป็นแรงผลักดัน และสุดท้ายในปีนั้น เขาเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งในรอบ ห้าสิบ ปีของสโมสร แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของบทเรียนวิชาพญามัจจุราชเท่านั้นเอง หลังจากผ่านการปรับตัว ดร็อกบาก็เริ่มเผยร่างปีศาจออกมา ในช่วงปี สองพันหกถึงสองพันสิบ ดร็อกบากลายเป็นกองหน้าที่กองหลังในพรีเมียร์ลีกต่างกลัวที่สุด เพราะเขาคือ Perfect Striker เขาแข็งแกร่งเหมือนรถถัง วิ่งเร็วเหมือนเสือดาว และยิงฟรีคิกคมเหมือนดาบ ลองจินตนาการภาพให้เห็นง่ายๆ กองหลังตัวใหญ่อย่างเนมันยาวีดิชและริโอเฟอร์ดินานด์ที่ชนกับใครก็ชนะ แต่พอมาชนกับดร็อกบา พวกเขาบอกว่าเหมือนชนกับกำแพงเหล็ก ดร็อกบาพัฒนาสไตล์การเล่นที่เรียกว่า The One Man Army หรือกองทัพคนเดียว เขาไม่ต้องการผู้ช่วย แค่โยนบอลโด่งๆให้กับเขา เขาจะเอาชนะกองหลังสองคน พลิกตัวและซัดบอลเข้าตุงตาข่าย เขาสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาครอง และสถาปนาตัวเองเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลก ในสไตล์ Target Man ที่หาใครเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้ว จุดที่ทำให้ดร็อกบาเหนือกว่านักเตะเก่งๆทั่วไปคือสิ่งที่เรียกว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจ โดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศ มีนักเตะไม่กี่คนในโลกนี้ที่จะเล่นดีทุกครั้งที่มีถ้วยรางวัลเป็นเดิมพัน แต่สำหรับดร็อกบาสนามเวมบลีย์เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขา เขาสร้างสถิติที่น่าขนลุกคือการลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพและลีกคัพรวมกัน เก้า ครั้ง และเขายิงประตูได้ถึง แปด ลูกในนัดชิงเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงดับซ่าแมนยูในนาทีสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพหรือการทำลายแนวรับของลิเวอร์พูล ทุกครั้งที่ทีมต้องการประตู ทุกครั้งที่ความกดดันพุ่งขึ้นถึงขีดสุด กล้องจะจับไปที่หน้าของ Didier Drogba และแฟนบอลเชลซีจะรู้ทันทีว่า วันนี้เราจะมีฉลอง เขาไม่ได้เล่นเพื่อตัวเอง แต่เขาเล่นเพื่อชัยชนะ ความกระหายของเขาในสนามมันส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดและจอห์นเทอร์รี่ จนทำให้เชลซีกลายเป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่าตายยากที่สุดในยุโรป บทเรียนสุดท้ายและยิ่งใหญ่ที่สุดของ Didier Drogba คือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สอง พันสิบสอง ในเกมที่พบกับบาเยิร์นมิวนิกหลายคงยังคงจำได้ว่าในปี สองพันแปด ดร็อกบาเคยโดนใบแดงในนัดชิงที่มอสโก จนทำให้ทีมแพ้จุดโทษ เขาแบกความรู้สึกผิดนั้นมาตลอด สี่ ปี จนมาถึงในนัดชิงปี สองพันสิบสอง ที่บ้านของบาเยิร์นมิวนิก เชลซีเป็นรองทุกประตู ถูกพับสนามบุกจนนาทีที่ แปดสิบสาม บาเยิร์นมิวนิกยิงนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แฟนบอลทั่วโลกคิดว่ามันจบแล้ว แต่ในนาทีที่ แปดสิบแปด เชลซีได้ลูกเตะมุมครั้งแรกและครั้งเดียวของเกม ควนมาต้าเปิดบอลเข้ามา และเป็น Didier Drogba ที่พุ่งมาจากไหนไม่รู้ ทะยานตัวขึ้นโหม่งเต็มแรง บอลพุ่งแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไป เสียงเชียร์ทั้งสนามเงียบสนิท แต่นั่นยังไม่หมด ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ดร็อกบาเกือบเป็นผู้ร้ายเมื่อไปทำเสียจุดโทษ แต่ปีเตอร์เช็คเซฟช่วยไว้ได้ จนกระทั่งถึงการดวลจุดโทษตัดสิน ดร็อกบาเดินออกไปรับหน้าที่สังหารคนสุดท้าย ท่ามกลางความกดดันของคนนับล้าน เขาหายใจเข้าลึกๆก้าวเข้าไปยิงแบบนิ่มๆ และพาสโมสรคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกได้สำเร็จ วินาทีนั้นเขาไม่ได้ฉลองเพื่อตัวเอง แต่เขาวิ่งเข้าไปกอดปีเตอร์เช็คและร้องไห้เหมือนเด็ก มันคือการปิดตำนานกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งที่เชลซีเคยมีมา ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของดร็อกบาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือบทเรียนชีวิต สาม ข้อที่เขาทิ้งไว้ให้พวกเรา ความสำเร็จไม่มีคำว่าสาย เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเริ่มออกสตาร์ทช้ากว่าคนอื่นในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมากพอ คุณก็สามารถก้าวข้ามพรสวรรค์ของเด็กอัจฉริยะทุกคนเพื่อก้าวเข้าสู่ระดับโลกได้ ความแข็งแกร่งเริ่มจากข้างใน แม้ร่างกายของเขาจะกำยำเหมือนเหล็กกล้า แต่สิ่งที่เป็นอาวุธร้ายแรงที่สุดของเขาคือหัวใจ หัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อความกดดัน และหัวใจที่พร้อมจะแบกความหวังของเพื่อนร่วมทีมนับสิบ และแฟนบอลนับล้านไว้บนบ่า นิยามของคำว่าผู้นำ ดร็อกบาสอนให้เรารู้ว่านักเตะที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่ใช่คนที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในเกมที่ชนะขาดลอย แต่คือคนที่ปรากฏตัวออกมาทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ ในวันที่ทีมกำลังหมดความหวัง และทีมต้องการเขามากที่สุด เขามอบทุกอย่างให้เชลซี และเชลซีก็มอบสถานะตำนานให้แก่เขาถ้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษมีการจารึกชื่อกษัตริย์ไว้สักคนหนึ่ง ชายที่ชื่อ Didier Drogba คือราชาของลอนดอนที่ครองใจแฟนบอลตลอดกาลอย่างไม่ต้องสงสัยเลย